มาดูกันครับว่านิสัยอะไรที่มันขโมยความสุขไปจากคุณ ทำให้คุณนั้นมีความสุขน้อยลง ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง นินทาผู้อื่น การนินทานั้นมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ก่อผลดี มันทำให้ตัวคุณเสียเวลาครับ และมันก็ยังสร้างความเสียหายให้กับคนที่นินทา และคนที่ถูกนินทาด้วย ผมเชื่อครับว่าคุณก็ไม่ชอบให้ใครมานินทาคุณ เพราะฉะนั้นจงอย่าทำครับ มันคือการโฟกัสไปกับสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันลบๆ และมันยังสะท้อนถึงความคิด ถึงนิสัย ถึงตัวตน คนที่คุณคบและสังคมของคุณด้วยครับ สอง ฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบนานเกินไป บางสิ่งที่มันมีประโยชน์กับเรา แต่ไม่ชอบ เราก็ต้องฝืนทำมันบ้างครับ แต่ถ้าฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบนานเกินไป มันสูบทั้งพลังกาย พลังใจ มันทำให้คุณไม่มีความสุขครับ และสิ่งเหล่านี้มันยังส่งผลกระทบไปกับทุกด้านของชีวิตของคุณด้วย จงชัดเจนกับตัวเองครับ ว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่คุณไม่ชอบ คุณจะหาทางทำมันให้ดีขึ้นได้ยังไง สาม ทนฝืนอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ สิ่งนี้มันก็คล้ายกับการต้องฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบครับ เมื่อคุณคิดว่าคุณต้องไปเจอคนที่คุณรู้สึกไม่ชอบ คุณก็รู้สึกแย่แล้วใช่ไหมครับ แต่บางครั้งคุณต้องไปทำงานกับเขาร่วมงานกัน บางทีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เกิดการทะเลาะกัน มันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ครับ มันทำให้เสียเวลา เสียอารมณ์ เสียความรู้สึกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจงชัดเจนกับคนที่คุณจะคบด้วย ส่งเสริมกันหรือเปล่า ทำให้คุณมีความสุขหรือเปล่า คุณต้องเลือกครับ สี่ ผิดคำสัญญากับตัวเอง การที่คุณไม่รักษาสัญญากับตัวเอง การผัดวันประกันพรุ่ง มันคือจุดเริ่มต้นของการที่ไม่ชอบตัวเองครับ ถ้าทำบ่อยๆ ก็จะเริ่มดูถูกตัวเอง มองตัวเองในแง่ลบ ตัดพ้อต่อว่าตัวเอง เกิดความไม่เชื่อมั่นและความมั่นใจในตัวเองก็น้อยลง เพราะฉะนั้นจงรักษาสัญญากับตัวเองครับ ทั้งหมดนี้ถ้าลองมองดูดีๆ มันคือการทำพฤติกรรมที่ลบๆ ทำในสิ่งที่คุณไม่มีความสุข จงแบ่งเวลาให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบบ้าง ทำในสิ่งที่คุณมีความสุข และจงอย่าลืมพัฒนาตัวเองทั้งความคิด ร่างกาย และจิตใจของคุณอยู่เสมอด้วยครับ ถ้าใครชอบวิธีเหล่านี้ก็จงเอาไปใช้กับตัวคุณเองนะครับ และจงแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ ผม Toey Chanin ครับ